โปโลรุ่นนะครับ PA 140นะครับรุ่น140 แอมป์นะครับตัวนี้เปิดเครื่องติดนะครับผมมีไฟเข้านะครับไฟสีขาวๆนี่นะครับติดอยู่นะครับผมปรับมาที่แบบว่าแรงๆเลยนะครับ
Okay.
ประมาณ120 แอมป์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เชื่อมเหล็กไม่ได้นี่คืออาการเสียนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับอันดับแรกเราวัดไฟดูก่อนนะครับผม วัดไฟดูก่อน ปรากฏว่าไม่มีไฟนะครับ0โวลต์0โวลต์อย่างนี้ก็คือไม่มีไฟออกนะครับ นี่นะครับเราเจอตัวเสียแล้วมีอยู่2ตัวนะครับมี R ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาจากการเดินทางซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาคปกติดีกว่าครับเจ็บคอครับ <laughs> อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่ลุงกระเบื้องเอ้ยใส่ R กระเบื้องนะครับนี่นะครับ R กระเบื้องนี้ไม่มีขั้วครับใส่ยังไงก็ได้ปิ้นหน้าปิ้นหลังก็ได้นะครับ แล้วก็หัวแรงครับหัวแรง ต้องใช้หัวแรงนะครับใช้หัวไก่ไม่ได้นะครับหัวไก่ไม่ได้ต้องใช้หัวแรงเท่านั้น ไฟมาแล้วครับ67โวลต์โอ้โหเราจะลองเขี่ยดูนะครับ อ้าวใช้ได้ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมมันแฮง channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูตู้เชื่อมนะครับเป็นตู้เชื่อมโปโลนะครับตัวนี้ที่เราจะพามาซ่อมตู้เชื่อมครับตู้เชื่อมตัวนี้ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าเปิดติดแต่ว่าเชื่อมไม่ได้นะครับไม่มีอาการยามาฮ่าเลยนะครับผมก็คือไม่มีอาการ spark นั่นเองนะครับผมเชื่อมเหล็กไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมอาการเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตู้เชื่อมเป็นตู้เชื่อมยี่ห้อโปโลนะครับโปโลรุ่นนะครับ PA 140นะครับรุ่น140 แอมป์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กแล้วครับผมเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องติดนะครับผมมีไฟเข้านะครับไฟสีขาวๆนี่นะครับติดอยู่นะครับผม
Okay.
พัดลมก็หมุนนะครับ นี่นะครับผมพัดลมหมุนนะครับ ไฟเข้าปกตินะครับ แต่ว่ามันเชื่อมไม่ได้ครับผม นี่นะครับต่อสายเข้ามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะจี้ให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผม ลองปรับไฟดูซิปรับมาที่แบบว่าแรงๆเลยนะครับ ประมาณ120 แอมป์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เชื่อมเหล็กไม่ได้นี่คืออาการเสียนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับที่พบอาการแบบนี้นะครับในตู้เชื่อมรุ่นนี้ ก็ลองดูวิธีการซ่อมในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าซ่อมอย่างไร
Okay.
นะครับเราจะเช็คจุดไหนดีนะครับผม ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยถ้าหากเปิดเครื่องแล้วไฟเข้าแบบนี้แต่ไม่สามารถเชื่อมได้นะครับ ให้ทำตามผมนะครับให้ดูวิธีการซ่อมดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็วัดไฟที่ขั้ว output ก่อนนะครับผม โดย volume เนี่ยเราตั้งไว้แค่ตรงกลางก่อนนะครับ เราก็ต้องมีมิเตอร์ด้วยนะครับผม มิเตอร์นี่จะเป็นมิเตอร์เข็มหรือว่ามิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับผม ตั้ง DC นะครับ ย่าน DC ตั้งที่ 60 โวลต์นะครับ หรือ 600 โวลต์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเพื่อ safety นะครับ เผื่อไฟมันเกิน 60 นะครับ ผมจะตั้งไปที่ 600 โวลต์เลยนะครับผม แล้วสายของมิเตอร์นะครับ สายดำเนี่ยก็จับที่ สีดำนะครับ ก็คือขั้วลบ สายแดงก็จับที่ขั้วบวกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องแล้ว อันดับแรกเราวัดไฟดูก่อนนะครับผม วัดไฟดูก่อน ปรากฏว่าไม่มีไฟนะครับ0โวลต์0โวลต์อย่างนี้ก็คือไม่มีไฟออกนะครับ ก็ไม่สามารถเชื่อมเหล็กได้ เพราะว่ามันไม่มีไฟนี่เองนะครับผม แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่า output เนี่ยไม่มีไฟนะครับ เราก็ต้องตรวจซ่อมวงจรนะครับ โดยการรื้อเลยครับผม โอเคครับ เราไปรื้อกันเลย ครับผม ตอนนี้เราก็รื้อออกมาแล้วนะครับโทษทีนะครับผมพอดีตอนรื้อเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ พอดี ความจำโทรศัพท์เต็มนะครับ เพิ่งจะได้ล้างออก นี่นะครับ เราเจอตัวเสียแล้วมีอยู่2ตัวนะครับ มีอากระเบื้องนะครับ แตกแบบนี้เลยนะครับ ไหม้นะครับ อากระเบื้องนี้เราไม่ทราบค่านะครับ ว่ามันค่าเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็รีเลย์ตรงนี้นะครับ ก็ชำรุดนะครับ มีรอยไหม้ตรงนี้นะครับผม2ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเสีย จุดที่ผมรื้อออกมาก็จะอยู่จุดนี้นะครับผม นี่แหละครับ จุดนี้เลย ตรงนี้จะเป็นรีเลย์นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นรีเลย์นะครับ ตรงนี้นะครับรีเลย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอากระเบื้องนะครับ อากระเบื้องจะอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็จะพากแบบนี้นะครับ เพื่อจะดูแล้วจะได้ไม่ต้องแบบซีเรียสเกินไปนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบวิชาการเกินไป เวลาดูแล้วมันจะเครียดนะครับผม เราดูเนี่ยเราต้องทำแบบสบายๆ ต้องผ่อนคลายครับผม
Okay.
คือรีเลย์เนี่ยมันจะอยู่จุดนี้ครับผม อากระเบื้องมันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับผม ตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เราเลื้อออกมาแล้วนะครับผม ดูใต้ปิ้นเลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือขาของรีเลย์นะครับผม สี่ขานี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือขาของอากระเบื้องนะครับผม อากระเบื้องนะครับ จะอยู่จุดนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยวงจรเนี่ยผมดูแล้วไม่มีอะไรชำรุดแล้วนะครับ นอกจาก2ตัวนี้ ตัวอื่นก็ปกติดีครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะไป ตลาดนะครับ ก็จะไปหาซื้ออุปกรณ์2ตัวนี้นะครับ ก็คือรีเลย์นะครับ 24 โวลต์นะครับ รีเลย์ 24 โวลต์ประมาณ 40 แอมป์นะครับ เอามาใส่นะครับ เป็นรีเลย์4ขานะครับผม แล้วก็ R กระเบื้องเนี่ยผมไล่วงจรดูแล้วนะครับ ไล่ดูเรียบร้อยแล้ว R ตัวเนี้ยมันเป็นวงจร soft start นะครับ R soft start ก็คือว่าถ้าจะให้รีเลย์จัมโดยตรงเลยเนี่ยขารีเลย์มันอาจจะ spark แรงแล้วรีเลย์มันจะเสียเร็วนะครับ เลยต้องใช้ R ตัวนี้เป็นตัวโหลดก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟเนี่ยผ่านตัว R นี้ไปก่อน ก่อนที่รีเลย์เนี่ยจะต่อวงจรนะครับ จะทำให้ขารีเลย์เนี่ยไม่ spark แรงนะครับ ขามันก็จะได้ไม่ชำรุดเร็วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยนะครับเป็นวงจร soft start นะครับที่ผมไล่วงจรดูนะ มันจะคล้ายๆวงจรของ เครื่องเสียง power amp นะครับ power amp ที่ว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ที่หน้าเครื่องเนี่ยมัน spark แรงครับ มันจะตึ๊บนะครับผม ไฟมันจะกระชาก ก็เลยต้องทำวงจร soft start ขึ้นมาเพื่อที่จะลดไอจุดนั้นนะครับที่มัน spark เนี่ยนะครับลดอาการนั้น ลดจุดเสียจุดนั้น วงจร soft start เนี่ย R มันไม่เห็นนะครับ มันลบไปแล้วนะครับ มันร้อนนะครับ เราไม่ทราบค่า ผมก็จะเดานะครับ วงจร soft start เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เคยซ่อม power amp มาก่อน วงจร soft start เขาจะใช้ R นะครับ 20 โอห์มหรือ 33 โอห์มหรือ 47 โอห์มก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผมก็จะไปซื้อ 47 โอห์มมาใส่เลยนะครับผม เพราะว่ามันใส่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันคือวงจร soft start นะครับผม เดี๋ยวผมไปตลาดก่อนไปซื้ออะไรก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาประกอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็คือไส้ในของตู้เชื่อมรุ่นนี้นะครับผม มีคาปา 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีขดลวดนะครับ ขดลวดที่ไปต่อที่ขั้ว output ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่ผมดูคร่าวๆเนี่ย IGBT เนี่ยจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้ IGBT มี 4 ตัว ไดโอดมี 6 ตัวนะครับ ไดโอดเนี่ยใช้ 40 แอมป์นะครับ 40 แอมป์ใช้อยู่ 6 ตัวครับ โห สุดยอดเลย 6 ตัว ผมเคยซ่อมตู้จีนเนี่ย 40 แอมป์เขาใส่แค่ 2 ตัวเอง บางรุ่นก็ 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ใส่มา 6 ตัวครับ งานดีมากโปโลถือว่าแจ่มครับผม ถือว่าแจ่มเลยครับ คุณภาพดี นะครับ แล้วก็ IGBT ก็จะใช้อยู่ 4 ตัวครับ เรียงเลยนะครับผม ใช้ 4 ตัว เป็น half bridge นะครับ วงจร half bridge มันจะ 2 ตัวมันจะแบ่งความถี่กันนะครับ มันจะช่วยกัน on off ไอ้ข้างล่างก็ช่วยกัน on off ด้วยนะครับ ปกติผมจะเห็น IGBT เนี่ย บางตู้เนี่ยจะใช้แค่ 2 ตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ยใช้ 4 ตัวเลย เป็นวงจรที่ดีมากนะครับ ส่วน C ก็จะใช้ 470 โวลต์นะครับ โทษทีครับ จะใช้อยู่ 470 ไมโคร 400 โวลต์นะครับ ใช้อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครอยากจะโมเพิ่มก็พ่วงได้นะครับผม อีก 2 ลูกครับผม ไฟอิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็บางตัวเนี่ยผมจะเห็นเป็นขดลวด เป็นเหมือนหม้อแปลงทอลอยนะครับ ไอตัวนี้เป็นพันเหมือน switching เลยครับ ถือว่างานดีมากเลยตัวนี้นะครับ งานของโปโลนะครับ ถือว่าโอเคเลย พัดลมเขาให้มา 2 ตัวด้วยนะครับ บางรุ่นเนี่ยผมเห็นพัดลมแค่ตัวเดียวเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิว สรรพคุณของตัวนี้ไปในตัวด้วยนะครับ แต่สวิตช์เนี่ยตรงนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เจ้าของเก่าเขาต่อมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อเป็นแบบนี้สับคัตเอาท์เลยนะครับ เบเกอร์เลย มาตรฐานกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมไปตลาดแป๊บนึง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาจากการเดินทางซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นอะไรที่ผมซื้อมานะครับภาคปกติดีกว่าครับเจ็บคอครับ <laughs> นี่ครับอะไหล่ใหม่นะครับเป็นรีเลย์ครับตัวนี้ซื้อมาในราคา100 บาทนะครับตัวนี้รีเลย์24 โวลต์นะครับ ซื้ออยู่ตลาดแถวบ้านนะครับ ถ้าสั่งเอาในดาซาร่าเอ้ยลาซาด้าก็จะถูกกว่านี้นะครับแต่ก็เสียค่าส่งอยู่ดีแหละพอกัน แล้วก็อากระเบื้องนะครับ ตัวนี้33 โอห์มครับ ตัวนี้47 โอห์มนะครับ ตอนแรกผมว่าจะใส่47ตอนนี้รู้สึกว่าจะใส่ไม่ได้ครับผมมันยัดไม่ลงครับมันยาวไปครับผม ผมก็จะใส่ตัวนี้ลงไปแทนครับ33 โอห์มนะครับ จะใส่ตัวนี้ลงแทนนะครับผม แล้วก็จะใส่รีเลย์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใส่เปลี่ยนอะไหล่กันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะใส่ลุงกระเบื้องเอ้ยใส่อากระเบื้องนะครับนี่นะครับ ใส่อากระเบื้องลงไปก่อนนะครับผม ดัดขาลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี้ แหย่ลงไปในปิ้นเลยครับโทษทีครับเสียบลงไปในปิ้นเลยครับผม เราก็จะใส่ตำแหน่งนี้นะครับคือตำแหน่งที่เราถอดอากระเบื้องออกนะครับเราถอดยังไงเราก็จำไว้ด้วยนะครับว่าตรงไหนคือตำแหน่งที่เราถอดอะไรหน้าตาเป็นยังไงตรงที่เราถอดตำแหน่งนั้นเราก็จำไว้ด้วยนะครับจำไว้ด้วย ห้ามใส่ผิดนะครับ อากระเบื้องนี้ไม่มีขั้วครับใส่ยังไงก็ได้ปิ้นหน้าปิ้นหลังก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่ลงไปครับผม ผมจะใส่ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วย นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับผมตำแหน่งนี้ครับ จากนั้นเราก็ บัดกีครับผมกีนะครับบัดกีแล้วนำจะไปไหนไปซื้อกางเกงในสินายก ก็บัดกีตรงนี้ครับผม ขาตรงที่เราเสียบอาลงไปนะครับ นี่ครับเราหยิบตะกั่วขึ้นมาครับ แล้วก็หัวแรงครับหัวแรง ต้องใช้หัวแรงนะครับใช้หัวไก่ไม่ได้นะครับหัวไก่ไม่ได้ต้องใช้หัวแรงเท่านั้น เพื่ออะไรวะเนี่ย ต่อเลยครับ หัวแรงไม่ค่อยร้อนเลยครับ รู้สึกว่าหัวแรงเนี่ย มันใกล้จะกลับบ้านเก่าแล้วครับใช้มา4 ปีแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ใช้ต่อไปครับยุคนี้ยุคประยุทธ์ครับผมต้องประหยัด เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว จากนี้ครับ เอ้ย จากนั้น จากนู้น เอ้ย จากนี้ครับ เอ้ย จากนั้นครับ แล้วก็ ใส่รีเลย์ครับผม รีเลย์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่เราถอดออกมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมของมัน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่รีเลย์ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยเช่นกันนะครับ ที่ใส่นะครับ เราก็จับในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ
Okay.
นี่ครับเสร็จแล้ว ดูใกล้ๆ นี่ครับใส่แล้ว บัตรกีครับ บัตรกี จับขึ้นครับ อีกมือหนึ่งจับรีเลย์ไปครับ เดี๋ยวอย่าให้มันหล่นนะครับ จับรีเลย์ไปครับ ตะกั่วมาครับ ตะกั่วมา จิ้มน้ำจิ้มฟักหน่อยนึงครับ มันจะได้ บัดกีง่ายครับ ฟักก็คือน้ำยาประสาทนะครับ ฟักไม่ใช่ว่าไปจุ่มฟัก ฟักทองไม่ใช่นะครับผม จุ่มฟักแบบนี้นะครับ ฟักแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ฟักทองนะครับผม ฟักทองเอาไว้ทำกับข้าวนะครับ พอเราบัดกีขาหนึ่งพอมันอยู่แล้วเราก็ทำการเติมตะกั่วในส่วนที่เหลือนะครับ ในการเชื่อมตะกั่วนี้เราก็พยายามอย่าสูดเข้าไปในหูดังนะครับ เพราะว่าควันตะกั่วนี่มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม
Okay.
ตะกั่วที่เรา จับอยู่เนี่ยเป็นตะกั่ว 100% นะครับผม ใช้เสร็จต้องล้างมือด้วยนะครับผม เวลาไปกินข้าวนะครับ ปั้นข้าวนงข้าวเหนียวอะไรเงี้ย ถ้ากินข้าวเจ้าก็รอดตายครับผม แต่ถ้ากินข้าวเหนียวนี่อันตรายครับ ข้าวเหนียวเราต้องปั้นครับผม เราจับสารตะกั่วเนี่ยแล้วเราไปปั้นข้าวเหนียว สารตะกั่วก็จะลงเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสารตะกั่วครับผม
Okay.
โอเค ตอนนี้ก็ ปลากรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากรอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งรีเลย์ทั้ง R นะครับ จากนั้นเราก็จะ ทดสอบนะครับ โดยการป้อนไฟเข้า ปลั๊กไฟที่เราจะต้องใช้เนี่ยต้องเป็นปลั๊กไฟพ่วงนะครับ ปลั๊กพ่วง ก็คือจะต้องมีฟิวส์อยู่ข้างในตัวด้วยนะครับ เวลาเกิดการช็อตในวงจรเนี่ยฟิวส์ปลั๊กนั่นก็จะได้ขาดนะครับ ก็จะได้ไม่อันตรายนะครับผม ห้ามเอาไปเสียบปลั๊กที่ว่าไม่มีฟิวส์นะครับ โดยเฉพาะปลั๊กแบบนี้ครับผม อันตรายนะครับ เพราะว่าบางทีเบรกเกอร์ ไฟบ้านนะครับ คัทเอาท์ใหญ่เราเนี่ยเขาเรียกอะไรฮะ safety cut นะครับ นิด คิดออกแล้ว ไอ้สวิตช์นะครับผม บางทีเขาตั้งกระแสไว้สูงมันไม่ตัดนะครับ มันจะแตกพั่วในนี้เลยนะครับผม
Wow.
มันจะแตกพั่วในนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทดสอบกับปลั๊กที่มีฟิวส์นะครับ นี่นะครับผม เป็นปลั๊กที่มีฟิวส์นะครับผม แล้วก็จะใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับในการ test สอบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ เกิดเป็นลูกผู้ชาย เสียบเลยครับผม เสียบแล้วครับ เสียบแล้ว จากนั้นนะครับเราก็ สับสวิตช์ขึ้นเลยครับ อ้าวติดแล้วนะครับผม เมื่อกี้ได้ยินเสียงรีเลย์ดังแต๊กด้วยนะครับแสดงว่าวงจรเนี่ยพร้อมที่จะทำงานแล้วแล้วก็ไปทดสอบเชื่อมกันได้เลยนะครับลองดูอีกครั้งครับ รีเลย์ดังแต๊กเลยครับเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับเราก็วัดไฟที่ output ดูเลยครับ ตอนแรกมันเสียมันไม่มีไฟนะครับ ไฟที่ output ตรงนี้มันไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะวัดไฟกันดูเลย ตั้งมิเตอร์ไปที่ DC 60 DC 600 โวลต์นะครับ เผื่อไฟมันออกเกิน 60 ตรงนี้จะได้ไม่พังนะครับเหตุผลที่ผมไม่ตั้ง 60 นะครับเพราะว่าอะไร เผื่อมันออกมาเกิน 60 เนี่ยมิเตอร์เราจะได้ไม่เจ๊งนะครับ ผมก็จะตั้งไป 600 เลย นะครับการตั้งมิเตอร์ โอเคครับแล้วก็ เสียบดูครับจี้ดูครับ ไฟมาแล้วครับ67 โวลต์โอ้โห ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับพร้อมเชื่อมแล้ว67 โวลต์ถ้าผมหลีตรงนี้ลงล่ะป๊าบหลีลง ได้เท่าไหร่ครับ ได้67เช่นกันครับแสดงว่าตัวนี้มันออก67อยู่แล้วไอ้ตัวนี้เป็นตัวเร่งกระแสมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการเชื่อมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทดสอบเชื่อมเหล็กดูนะครับผม โดยไฟเนี่ยผมจะตั้งไว้กึ่งกลางก่อนนะครับกึ่งกลางก่อนในการทดสอบการเชื่อมเนี่ยเราอย่าเพิ่งประกอบนะครับอย่าเพิ่งประกอบเครื่องนะครับเราก็ทดสอบก่อนถ้ามันใช้ไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารื้ออีกรอบนึงนะครับ เราก็จะใช้ปลั๊กแบบที่ไม่มีฟิวส์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเชื่อมแล้วนะครับเราจะเชื่อมแล้ว สายไฟเราต้องดีครับผม เปิดสวิตช์ครับ ไฟเครื่องติดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะทดสอบการเชื่อมแล้วนะครับ จะทดสอบแล้ว มาดูนะครับผมเราจะลองเขี่ยดูนะครับ อ้าวใช้ได้ครับผม อ้าวใช้ได้ครับ เดี๋ยวปรับไฟแรงขึ้นสักหน่อยครับผม รู้สึกว่าเชื่อมไม่ค่อยมันครับเชื่อมไฟแรงๆหน่อย ดูนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับโอ้แรงดีครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ ดูภาพมุมกว้างกัน นี่นะครับภาพมุมกว้างในการเชื่อมเนี่ยผมก็จะ safety นะครับผมก็จะใช้แว่นยายใช้แว่นตานะครับผม ตัวนี้เป็นแว่นตา auto นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างเชื่อม 100% นะครับเดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้แล้วซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองลากยาวๆดูนะครับ ผลปรากฏว่าโอเคครับผมผ่านครับตู้เชื่อมของเรา นี่ครับลากยาวๆก็โอเคครับ ไม่มีอุบิเหตุไม่มีการระเบิดไม่มีการอะไรไม่มีควันขึ้นไม่มีอะไรนะครับผม ก็สรุปคือการซ่อมครั้งนี้นะครับ ผ่านนะครับผม นะครับลากยาวทะลุเลยครับผม ผมก็ไม่ใช่ช่างเชื่อม 100% นะครับก็ เป็นช่างซ่อมเฉยๆครับ <laughs> อันนี้ก็เอามาทำให้ดูครับผม นี่นะครับผมเปลี่ยนรีเลย์นะครับกับ R กระเบื้องนะครับผม ตอนแรกว่าจะใส่ 47 โอห์มครับใส่ 33 โอห์มก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นวงจร soft start เฉยๆนะครับ ไม่มีผลอะไรต่อเครื่องนะครับผม ทำงานดีครับ โอเคครับซ่อมเสร็จแล้วครับผมสรุปผลการตรวจซ่อมในครั้งนี้นะครับของตู้เชื่อมโปโลรุ่นนี้นะครับรุ่น PA 140 นะครับ สรุปก็คือรีเลย์นะครับแล้วก็กระเบื้องเสียนะครับผมเปลี่ยน2ตัวนี้เท่านั้นนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตู้เชื่อมตู้นี้ ตู้เชื่อมบางรุ่นนะครับอาการเสียก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมแล้วแต่การตรวจซ่อมนะครับแต่สำหรับรุ่นนี้ก็คือนี่เลยนะครับ สำหรับใครซ่อมรุ่นนี้อยู่ก็ดูซะเปลี่ยน2ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ กระเบื้องถ้าไม่ทราบค่านะครับให้ใช้ ค่านะครับ30 โอห์มขึ้นไปนะครับไอตัวนี้ผมใช้อยู่33 โอห์มนะครับให้ใช้30 โอห์ม33 โอห์มหรือ47 โอห์มก็ได้นะครับใช้5วัตต์หรือ10วัตต์ก็ได้ถ้าใช้10วัตต์เนี่ยยิ่งดีครับผมแต่นี่ผมใส่5วัตต์ลงไปก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับผม แต่10วัตต์นี่ก็จะระบายความร้อนดีกว่าครับผม ตัวนี้ถ้ามันไหม้มาไม่ทราบค่าก็ใส่ไปเลยครับ33 39 47 โอห์มก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นวงจร soft start นะครับตัวนี้ ส่วนรีเลย์ก็ใช้เป็น4ขานะครับตามของเขาเลยนะครับเป็นรีเลย์นะครับรีเลย์24 โวลต์นะครับ40 แอมป์นะครับเลยใช้แอมป์มากกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ สรุปผลการตรวจซ่อมก็เปลี่ยน2ตัวนี้ครับผมใช้ได้ ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างด้วยนะครับผมช่างจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็อาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครบางคนที่กำลังจะ ซ่อมตู้เชื่อมตู้นี้หรือกำลังจะหัดซ่อมตู้เชื่อมนะครับ ก็ดูวิธีการซ่อมตู้นี้เป็นแนวทางได้นะครับผมโอเคครับวันนี้มันแฮง Channel ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย